สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับครูอ้อยที่บ้านของครูอ้อยนะคะ วันนี้ค่ะ จริงๆแล้วครูกำลังอ่านหนังสือเข็มทิศเศรษฐีอยู่ที่บ้าน แล้วขณะที่ครู กำลังนอนดูวิวอยู่อะค่ะ แล้วก็ อ่านหนังสือไปด้วยอะครูก็รู้สึกมีความสุขมากเลย แล้วทุกครั้งที่ครูมีความสุขอะค่ะ ครูจะถือคติว่าเราอะจะต้องแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่น อย่างในสมัยพุทธกาลนะคะ มีเศรษฐีชื่อท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะคะ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ย ในอดีตนั้นเนี่ยก็เป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยอยู่แล้ว เสร็จแล้วมีวันหนึ่งท่านเศรษฐีเนี่ยวันหนึ่งไปเยี่ยมน้องชายค่ะ น้องชายก็ไม่สนใจท่านเศรษฐีเพราะว่าเตรียมที่จะรับรองพระพุทธเจ้า น้องชายบอกว่าพี่ท่านวันนี้ผมดูแลพี่ท่านไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าผมจะต้องจัดงานที่จะเลี้ยงพระพรุ่งนี้ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ท่านเศรษฐีก็บอกว่าอะไรนะ น้องพูดว่าอะไรนะ พระพุทธเจ้าเหรอ คำคำนี้เป็นสิ่งที่ได้ยินได้ยากมากเลย ท่านเศรษฐีถามน้องซ้ำ3ครั้งค่ะ ให้น้องเล่านะคะ น้องก็บอกว่าใช่ พูดถึงพระพุทธเจ้า ทันใดนั้นเองค่ะ ท่านเศรษฐีก็นอนไม่หลับเลยค่ะ น้องบอกว่าให้รอเดี๋ยวพระพุทธเจ้าจะมาวันพรุ่งนี้ ท่านเศรษฐีก็นอนไม่หลับ ก็เลยวิ่งอะค่ะตลอดทั้งคืนไปหาพระพุทธเจ้า พอไปถึงอะค่ะ พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้ฟัง ท่านเศรษฐีก็เลยเห็นตามว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ท่านเศรษฐีก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันทันทีในวันนั้นเลยนะคะ ทันใดนั้นน่ะ ท่านเศรษฐีก็อุทานว่าพระพุทธองค์พระเจ้าข้า พระองค์เทศนาแจ่มแจ้งยิ่งนัก เหมือนหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง ส่องไฟในที่มืด คนที่มีตาดีก็จะเห็นสิ่งต่างๆตามที่ได้ฟังได้ ท่านเศรษฐีอะค่ะ ได้เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นนะคะ ความทุกข์ ปัญหา หรือสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นได้ค่ะ มันก็จะต้องดับไปอย่างแน่นอน วิธีการก็คือ พอความทุกข์เกิดขึ้นปุ๊บ ให้เรามีใจที่ไปสังเกตเห็นความรู้สึกเป็นทุกข์นั้นว่าความทุกข์อยู่ส่วนหนึ่ง ใจของเราอยู่ส่วนหนึ่ง พอเรามีสติเห็นความทุกข์แบบนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าความรู้สึกทุกข์มันแยกออกจากใจ แล้วใจที่เราระลึกรู้อยู่เนี่ย ก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้หม่นหมองไปด้วย เมื่อก่อนเวลาที่พวกเรามีความรู้สึกมัวมัวซัวซัวใช่ไหมคะ หม่นหม่นเป็นทุกข์เราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นอันเดียวกับใจของเราเลย ใจของเราจะลัดเกาะเกี่ยวความทุกข์ แล้วความรู้สึกเป็นทุกข์มันจะมัวซัวหนัก แล้วก็ไม่มีแรง เราก็จะรู้สึกว่า โอ๊ยทุกข์จังเลย ทุกข์จังเลย หายไปเสียทีสิ ความรู้สึกเป็นทุกข์หายไปเสียทีสิ แต่ยิ่งเราอยากจะสลัดให้ความรู้สึกเป็นทุกข์หายไป ความรู้สึกเป็นทุกข์ก็ไม่หาย ก็จะยิ่งบดขยี้เรามากขึ้นไปอีก แต่จากวันนี้ไปอะค่ะ เรา แค่เห็นสิ่งที่ปรากฏขึ้น แค่เห็นความรู้สึกนั้น แล้วก็คนละส่วนกัน ถ้าเธออยากจะอยู่ เธอเป็นแค่ความรู้สึกมัวมัวซัวซัวหนักๆ เธอจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้ ดีซะอีกฉันน่ะจะได้มีของไว้ให้ฉันน่ะคอยระลึกรู้